อีกประเด็นหนึ่งที่ผมเกริ่นไว้แล้วนะฮะเรื่องของคนไทยที่ไปเสียชีวิตที่ปอยเปตกัมพูชา ตอนนี้เนี่ยเอาอย่างน้อยๆเนี่ยหลายคนแล้วนะฮะสัปดาห์ก่อนผู้หญิงท่านหนึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นผู้ชายชื่อโตโต้เสียชีวิตจุดเดียวกันเลยนะฮะที่อาคารหลังหนึ่งที่ปอยเปตนะครับคนไทยก็ถามมาเยอะฮะอาจารย์ว่า เราจะต้องสูญเสียอีกกี่คนอาจจะเป็นเหยื่อหรือจะสมัครใจไปเราไม่รู้แต่คนก็บอกเอ้าเกาหลีใต้เนี่ยนักศึกษาเขาตายคนเดียวเนี่ยรัฐมนตรีเขาไปเลยนะของเราล่ะรัฐบาลจะเอายังไงในมุมอาจารย์ดุลยภาคคิดว่ารัฐบาลต้องทำยังไงตอนนี้
คือผมว่ามันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่บ้างนะครับเพราะว่าการเล่นการพนันมันก็หลายคนก็มองว่ามันผิดจริยธรรม
ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเขาไปเล่นเองเขาก็ได้รับผลกระทบความเสี่ยงอันนั้นก็ต้องรับผิดชอบตามสภาพไปแต่ว่าอีกแง่มุมนึงเนี่ยเขาเป็นคนไทย
อืม ครับ
สัญชาติไทย
อืม
ดังนั้นคำถามรัฐไทยก็จะ ถูกยกขึ้นมาว่า ไทยมีท่าทีมีสมรรถนะแค่ไหนในการปกป้องดูแลคนไทยแล้วก็ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเกาหลีใต้
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่าเราก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีๆนะครับแต่ถ้ายึดถึงผลประโยชน์แห่งชาติที่รวมความปลอดภัยของพี่น้องคนไทยด้วยไม่ว่าเขาจะ มีจริยธรรมหรือไม่อย่างไรไปเล่นการพนันหรือไม่อย่างไรเนี่ยถ้าไปได้รับความเสี่ยงในต่างแดนก็ต้องหาทางช่วยหรือเยียวยานะครับผมก็คิดว่านี่จะเป็นทางออกที่ดีแต่ว่าก็ยังไม่ตกตะกอนเพราะว่าเสียงในสังคมก็แตกพอสมควรนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่กระนั้นก็ตามผมยังเชื่อมั่นอยู่ว่า คือเราต้องการต่อรองกับกัมพูชาไอ้การต่อรองที่สำคัญที่สุดคือณวันนี้เราจะต้องคิดว่าระบอบฮุนเซนที่นำโดยฮุนเซนเนี่ยนะครับเป็นปฏิปักษ์กับเรา
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้หลักฐานต่างๆมันชัดเจนแล้วฐานอำนาจของฮุนเซนมันมาจากบ่อน
อืม
มันมาจากการพนันสแกมเมอร์อะไรต่างๆซึ่งมันอยู่ที่ปอยเปต
สแกมเมอร์ อืม ครับ
เกาหลีใต้สหรัฐก็ไม่ชอบคือตรงนี้มันทำให้ภาพกัมพูชาที่เป็นรัฐอาชญากรรมที่มันถูกห่อหุ้มด้วยความเป็นรัฐเหยื่อรัฐที่น่าสงสารมันถูกกระเทาะออกมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นผลดีสำหรับทางประเทศไทย
อืม
ผมถึงบอกว่าเราก็ควรจะทำอะไรที่หนักแน่นจริงจังขึ้นในกรณีของ
อืม
พื้นที่ปอยเปต
ครับ
นะครับทั้งในทางยุทธศาสตร์ในทางยุทธการอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้าอยู่บนสมมติฐานถ้าพูดแบบไม่เกรงใจเลยก็คือว่าก็มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของทางเราเข้าไปเกี่ยวข้องตามเนื้อข่าวเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไอการปฏิบัติจริงๆแบบจริงจังก็คงจะ
อื ม มันถึงไม่
ไม่ได้รวดเร็วเท่าไหร่
มีอะไรสักทีถูกไหมฮะพูดง่ายๆ
ครับผม ครับผม
มันถึงนิ่งๆกันอยู่แบบนี้เนี่ยเพราะว่ามีคนไทยมีนักการเมืองไทยเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องมีผลประโยชน์หรือเปล่าถูกไหมอาจารย์ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ